Kaset ห้าG podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกรให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset ห้าG podcast
เอ่อเมื่อตอนที่แล้วเรายังค้างกันอยู่ที่เอ่อกลุ่มแปลงใหญ่ของพี่วิชัยอยู่นะครับผมพี่วิชัยครับกลุ่มแปลงใหญ่ของพี่ชื่ออะไรครับ
ครับก็กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านห้วยโลง
อีกที กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านห้วยโรง
ครับกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านห้วยโลง
ยัง เท่านี้เลยนะ
ครับผม
มีสมาชิกกี่กี่คนพี่
ครับก็ตอนนี้ตอนที่ตั้งห้าสิบเอ็ดแต่ตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตไป สองสาม รายก็เหลือ สี่สิบเก้า ครับพื้นที่ก็อยู่ที่ ประมาณไม่ประมาณแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยแปด ไร่เศษ ครับ
สสมาชิกที่อยู่นี้คืออยู่ในในอะไรนะบ้านห้วยโรงอำตำบลอะไรนะ
ตำบลบึงประทูครับผม
อำอำเภอบรรพตพิสัย
ครับก็ อำเภอเมืองพิสัยเนี่ยครับก็ก็สมาชิกของเราเนี่ย เดิมเราก็ ตั้งกันอยู่มาตั้งแต่ก่อนตั้งที่ยังไม่มีแปลงใหญ่เพราะเราก็ตั้งมาตั้งแต่ปีสี่สามผมก็บอกแล้วว่าเราก็ตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ในในส่วนของกิจกรรมและด้านข้าว
ครับ อืม
ครับก็ส่วนหนึ่งผลิตให้กับกรมการข้าว
ครับ
ครับพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่อีกส่วนหนึ่งผลิตให้ทางภาค ภาคเอกชน
อืม
ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งผลิตเมล็ดพันธุ์ให้กับ
อ๋อ
เครือ ของ ซี พี เครือเจริญโภคภัณฑ์ไปเป็นอาหารสัตว์
อ๋อแสดงว่าพี่มีลูกค้าหลายหลายทาง
ครับก็ตรงเนี้ยของเราแปลงใหญ่ของเราเนี่ยเราจะยึด โดยที่ที่นั่นน่ะเพราะผมพูดมาตั้งแต่ไหนแล้วผมก่อนที่จะทำอะไรสำเร็จเนี่ยคือจะต้องเอาตลาดนำการผลิต
อืม
เราไม่ผลิตสเปะสปะไป
อืม
ผลิตแล้วผลิตแล้วต้องให้ขายได้
อืมอืม
ผลิตแล้วให้สมาชิกของเรามีรายได้พอตรงนี้เราจะสร้างกลุ่มให้เข้มแข็งได้
ครับ อืมอืมอืมพอรวมกลุ่มกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่
ครับ
อ่า เอาชื่ออะไรอีกทีเนี่ยขออีกที
ครับกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านห้วยโลง
โอเคพอรวมกันแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นบอกว่าอ่าได้มีลูกค้าหลายหลายแนวทางนะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนู่นนี่นั่นแล้วเราได้ผลประโยชน์อะไรกับการรวมกลุ่มแปลงใหญ่นี้อีกบ้างครับ
ครับก็ การที่เรารวมกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยหนึ่ง เราได้รับ งบประมาณจากทางภาครัฐคือหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับก็ตรงนี้เป็นข้อพอเราตั้งแปลงใหญ่เสร็จแล้วทางภาครัฐก็สนับสนุนมาให้ กลุ่มแปลงใหญ่ละสามล้าน
สามล้าน
ครับสามล้านบาทเนี่ยเราก็ มีการประชาคมแล้วว่ากลุ่มของเราเนี่ยได้งบประมาณมาสามล้านเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วเราจะต้องการอะไรสิ่งที่เราเราเราทำอาชีพทำนาเราขาดอะไรบ้าง
ครับ
ครับเราทำเมล็ดพันธุ์
อืม
เราขาดอ่ารถตัก
รถตัก
รถตักอ่าตักเมล็ดพันธุ์แล้วก็
ครับ
อ่าโฟกลิฟต์เนี่ยเพราะตอนเนี้ย
ฮะมีโฟล์คลิฟต์ด้วย
โฟกลิฟต์ก็มีเพราะไอ ชุดเนี้ยเกษตรกรเรามันก็ประมาณห้าสิบ
อืม
up ไปหมดแล้วอันนี้แรงงานมันไม่มี
<laughs> ครับ
เราก็ได้ได้ตรงเนี้ย ได้ตรงนี้เข้ามาเป็นทุ่นเครื่องทุ่นแรง
ครับ
ครับแล้วก็มีรถพ่นสารแบบตีนตะขาบ
อืม
แล้วก็มี รถอ่า รถแทรกเตอร์ไว้ไถ
ครับ
ของกับสมาชิกตรงนี้
อืม
ผมว่าเพราะทางภาครัฐเนี่ยผมว่ามองมาในจุดตรงนี้คือคือมาต่อยอดให้กับกลุ่ม
ครับ
ที่เรายังขาดอะไรที่เรายังขาดเหลืออะไรเราก็มาได้ตรงนี้เพราะเราเน้นไปเรื่องเมล็ดพันธุ์เราก็ขาดอะไรเราก็พยายามเอาเราก่อนที่จะซื้ออะไรเราต้องใช้มติที่ประชุมของสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่
อืม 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 เดี๋ยวนะพี่นะ ผมถามนิดนึงได้สามล้านเนี่ยพี่ซื้ออะไรรถตัก โฟล์คลิฟต์รถพ่นยาตีนตะขาบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมันพอเหรอพี่
ครับก็ พอเพราะมันมีมีวงเงินอยู่แล้วเราก็ต้องดูของว่าของสิ่งนั้นมันมันมันราคาเท่าไหร่
อืม ครับ
แล้วที่มันจะมามาทำตรงเนี้ยเพราะ มันก็แล้วก็เราก็มามาซื้อซื้อของมาของพวกเขาเรียกว่า
อืม
นวัตกรรมใหม่ๆคือจะต้องใช้เทคโนโลยีแล้ว
อืม
คือมันไปใช้แรงงานคนไม่ไม่ไม่ไหวเมื่อตอนเหมือนเราอายุยี่สิบแล้ว
ครับพี่เมื่อกี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยผมเห็นมีรถดำนาด้วยมันมันอยู่ในโครงการนี้ว่ะ
รถดำนาเนี่ยไม่ใช่โครงการสามล้านหรอกครับแต่ว่า
ครับ
เพราะเราเพราะมันเป็นของของผมเองนี่แหละนะของเป็นของลูกสาวบริหารเพราะไอ้ตรงเนี้ยเพราะเราต้องใช้รถดำนาเนี่ยมันต้องทำเมล็ดพันธุ์คือจะต้องให้มีพันธุ์บริสุทธิ์ก็คือต้องใช้รถปักดำเราจะไปทำหว่านนาหว่าน
อ้าว อ๋อ ครับ อืม
เราก็ไม่สามารถที่ไปดูแลพันธุ์ปนได้ครับตรงเนี้ยเราต้องใช้เครื่องจักรแล้วก็เรามีศูนย์เพาะกล้าเอง
ครับ อ๋อเนื่องเนื่องจากเราเราทำเป็นเอ่อขายเมล็ดพันธุ์เนาะ
ครับ
มันจะหว่านก็ไม่ได้ใช่ไหมอย่างนี้ป่ะ
ครับทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันต้องต้องทำเป็นนาดำเพื่อจะได้ความบริสุทธิ์ให้ตรงตามสายพันธุ์ของเมล็ดพันธุ์ที่ที่เขาส่งมา
อ๋อไม่น่าดำ ครับ ครับแล้วนอกจากของของเรามันมีกลุ่มอื่นบ้างไหม
อ่าครับก็ อย่างของเราเนี่ย อ่าอย่างรถตีนตะขาบเนี่ยเราก็สามารถที่จะฉีดฉีดฉีดได้ ลงน้ำได้
อืม
แต่ฉีดถั่วเขียวถูกพืชอะไรนะฉีดได้ไม่หมดข้าวก็ได้แต่ว่าของเราที่อนวัตกรรมใหม่ที่ว่างบสามล้านเนี่ย
อืม
เรามีเครือข่ายบรรพตพิสัยเนี่ยมีแปลงใหญ่ทั้งหมดสิบสามแปลงแต่บางแปลงก็ซื้อโดรน
ฮะ อ๋อ
บางแปลงเขาก็ ไปซื้ออย่างที่ที่กลุ่มเขาจำเป็นอะไรแต่ว่าการที่เราจะใช้
ครับ
ใช้นวัตกรรมอะอย่างอย่างกลุ่มผมไม่มีโดรนแต่อยากจะเอาโดรนมาฉีดยาสามารถสามารถประสานเครือข่ายเพราะเพราะ
อืม อื
เรามี
ม
จุดศูนย์กลางคือสำนักงานเกษตรอำเภอกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็มีเครือข่ายทำงานร่วมกัน
เออเออ
เราก็สามารถเอาของกลุ่มนู้นมาฉีดที่นี่แล้วเอาของกลุ่มนี้ไปฉีดที่นู่นอย่างเช่นรถดำผมก็เอาจากที่นี่ไปดำให้เขา
อ๋อ ครับ
กล้าที่จะดำเมล็ดพันธุ์เราก็สามารถเพาะให้เขาเราเราเราทำตรงนี้ที่เรารวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่เนี่ยมันมีการเชื่อมโยงเครือข่ายเราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วไม่ได้ใช้ของคนเดียวไม่อย่างนั้นก็ไม่คุ้มกับงบประมาณสามล้านมันต้องแลกเปลี่ยนใช้ซึ่งกันและกัน
ครับ อืม อ๋อ โอ้ก็ ก็
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีเหมือนกับเป็นค่าค่าจ้างปกติแต่ว่าไว้บริหารการสึกหรอ
เราก็มีค่าจ้าง เออเออเออ
เหมือนกันทุกอย่างครับ
ก็คือคือเวลาเขามาใช้ของเราเราก็ไป
แล้วก็
เราไปเก็บตังค์เขาเหมือน
อ่าแล้วก็เราก็ต้องเก็บเก็บแต่ว่ามันจะถูกกว่าที่ที่เราไป
เอาของเอกชน
เอาของเอกชนมาเพราะเพราะว่าเพราะเรารู้แล้วว่าการที่เขาให้เครื่องเอ่อ
ด้านอื่นมา
เครื่องจักรมาเนี่ยเพื่อ ก็เราก็บอกว่ามาในนามกลุ่มเราก็สามารถเชื่อมโยงกันเอา
อืม อืม
คือเกษตรกรที่ใช้ของกลุ่มเนี่ยมันจะเขาบอกว่าเป็นสมาสมาชิกแล้วได้อะไรจากการรวมกลุ่มก็ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้แหละครับ ครับก็ได้ได้ใช้ได้ใช้ของราคาราคาต่ำ
อืม ราคาราคาถูกแล้วก็มีเงินเข้ามา
ใบบริหารกลุ่มครับ
บริหารกลุ่มอืม
แต่ที่ สมาชิกมีรายได้ที่มีมีการใช้จ่ายพอเพียงก็คือการผลิต
อืม
สินค้า
อืม
ที่อยู่ในกลุ่มนั้นมันจะผลิตแล้วก็เวลาขายเขาก็จะได้เขาได้ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คือนี่คือการรวมกลุ่มมันมันเป็นสิ่งที่ดีตรงนี้แต่ถ้าเรา
อืม อืม
ไม่ได้รวมกลุ่มผมจะบอกเลยว่าถ้าการไม่รวมกลุ่มหนึ่งภาครัฐก็ไม่ได้ช่วย
ครับ
แล้วก็เวลาขาย ขายสินค้าของเราเนี่ยต่างคนต่างไปขาย
อืม
ก็ก็ถูกกดราคาแต่ถ้าขายเป็นกลุ่มอย่างที่เราทำขายเมล็ดพันธุ์เราก็ได้ราคาเท่ากันเสมอเสมอเสมอภาคเพราะเราไม่มีการว่าคนนู้นจะได้ถูกคนนี้จะได้แพง
อืม อืมอืม อืม ครับ
เราทำรวมกลุ่ม เราต้องเอาความสามัคคีแล้วก็ยึดในตามตามนโยบายกลุ่ม ครับก็ได้ใช้ของถูกแต่เวลาขายผลผลิตได้ราคาสูง
อืม ครับ ครับ
แม้แต่เราจะไปซื้อปัจจัยการผลิตถ้าเราไปซื้อต่างคนต่างไปซื้อเนี่ยยังไงก็คิดเต็มแต่ถ้าเราใช้รวมกลุ่มไปซื้อ
อ่าถ้าเรารวมกลุ่ม อ่าอ่า
เงินก้อนใหญ่ก้อนเดียวไปซื้อมาเลยตุ๊บ
อ่า
อยากจะใช้ปุ๋ย ซื้อยกพ่วงอยากจะใช้
ครับ
อ่าอะไรเนี่ย
มันก็ลดราคาลง
สามารถ ครับก็เหมือนกับซื้อแต่ละชิ้นกับซื้อสิบชิ้นครับว่าเนี่ยการรวมกลุ่มมันดีตรงนี้แหละครับผมถึงบอกว่า
ครับ อ่า อืม
กลุ่มถ้าเข้มแข็งได้คือภาครัฐมองมาถูกแล้วว่า
อืม
ส่งเสริมมา รวมกลุ่ม
อืมนี่คือประโยชน์ของการรวมกลุ่มนอกนั้นยังมีเครือข่าย เป็นเกษตรเกษตรแปลงใหญ่ในเอาแค่อำเภอบรรพตพิสัยก็มีสิบสาม
ครับ สิบสามแปลงทั้งจังหวัดมี สี่สิบห้าแปลงที่ได้งบสามล้านไป
อืมอืม
สี่สิบห้าแปลงแปลงเป็นแปลงนาข้าวครับ
อืมนาข้าวหมดเลยเหรอพี่
เป็นนาข้าวสี่ สี่ สี่สิบห้าแปลงแล้วก็เป็น อ้อยเป็นข้าวโพดเป็นพืชผักอีกต่างหากเพราะมันหกสิบกว่าแปลงที่ได้งบสามล้าน
อ๋อก็ อ๋อ แสดงว่าสี่สิบห้าแปลงทั้งทั้งนครสวรรค์นี่คือนานาข้าว
นาข้าว ครับ
แล้วก็อีกอีกที่เหลือก็เป็นอ้อยเป็นมัน
เป็นเป็นพืชผักครับผมเป็นมันสำปะหลังเป็นข้าวโพดครับเป็นแปลงใหญ่ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยครับ
นู่นนี่นั่นอะไร โอ้แสด แสดงว่าแปลงใหญ่ของนาข้าวนี่ใหญ่สุดเนาะ
ครับเพราะ ในเรื่องที่ผมนึกบอกว่า ตลาดของเราไม่สิ้นสุดเพราะนาข้าวเป็นอันดับหนึ่งของเพราะพื้นที่สองล้านกว่าไร่ของจังหวัดนครสวรรค์ ถ้าปลูกทั้งปีทั้งปังใช้เมล็ดพันธุ์มหาศาลก็ตรงนี้ถึงบอกว่า
อืม โอ้
ถึงบอกว่าเรารวมกลุ่มที่เรายืนอยู่ได้ทุกวันนี้เราเน้นไปที่เมล็ดมัดขายเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพเพราะตลาดต้องการเยอะ
ครับอืมกำลังสนุกเลยพี่เดี๋ยวเราเบรกกันตอนนี้ก่อนไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับโอเคนะครับ
ครับผม
อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ